สวัสดีครับกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft 1.5.2 นะครับ ในโหมด Hardcore เลยนะครับ จะมาสร้างแบบใหม่กันเลย ผมว่า Hardcore 2 โอเค โอเค สร้าง มันนานจัง ก็ไม่รู้อ่ะ มันนาน โอเค เข้ามาแล้ว อยู่ในแมป โอ๊ยโอ๊ยกระตุกนิดนึง ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ได้เสียงผมดังเกินไปนะครับ ก็เบาเสียงลงนะ สำหรับใครที่ได้เสียงผมไม่ตรงกับภาพนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเพราะโปรแกรมนะครับ โอ๊ยทำไมมันอะไรอ่ะ โอ้มันตก FPS นี่ตกนะครับ ตกสุดๆเลยนะเนี่ย เฮ้อเต็มที่ครับ โอเคนะครับ ขอตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมเล่นผ่านโน้ตบุ๊กครับ พอดีแบตหมดนะครับ ก็ต้องไปชาร์จแป๊บนะครับ โอเค เราก็ต้องไปตัดต้นไม้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องตัดต้นไม้ทุกคนเล่นไหมครับ ก็ต้องตัดต้นไม้อยู่ดีอะไรครับ อันนี้ พูดอะไรงุมงำงำต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นการ อุ้ย เพลงมันแบบว่าหลอนจัด ผู้สร้างเพลงไหมครับ นี่แบบว่า เล่นสักหลอนเลยนะเนี่ย ผมว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับ บางคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ผมฟังเพลง เล่นนะครับอยู่ ผมนึกถึงเรื่องของ herobrine ผมพูดทีก็คนหัวลุก ผมไม่เคยไหมก็ เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมลงไปในถ้ำนะครับ ใน 1.5.1 นะครับ ตอนนั้นยังเล่นอยู่นะครับ ลงไปแล้วมัน เจอ คนใส่ชุดสีฟ้านะครับลางๆนะครับ อยู่ตรงถ้ำนะครับ ตอนนั้นเจอทีนะครับ ผมหันหลังทีหนึ่ง โอเคนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ที่ ผมอยู่ในถ้ำนะครับ ผมเจอคนใส่ชุดสีฟ้านะครับ ใส่ชุดสีฟ้าเลยนะครับ ไม่เห็นแค่ชุดสีฟ้านะครับ ไม่เห็นว่าตาขาวนะครับ อยู่ตรงข้างๆถ้ำนะครับ ซึ่งผมแค่หันไปแวบเดียว ก็ creeper ก็มาเลยนะครับ และชุดสีฟ้านั้นหายไป มันเป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวมาก ตอนนี้หมาแล้ว เนี่ยหมาเต็มเลย เราจะได้เก็บไปเลี้ยงไว้สักตัวหนึ่ง ผมก็ไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องของ herobrine ครับ เพราะมันเป็น อะไรที่ ผมไม่อยากจำมันอีก เพลงเงียบลงแล้ว เป็นวันที่ดีที่สุด เอาเพลงมันมาหน่อย โอ้ ตอนนี้เพลงก็ โอเคเลย ต่อไปก็ต้อง เอ้ย ไม่ใช่ จะต้องเป็นที่ตัดไม้ โอ้ย มัน โอเค อุ๊ย ลืมไปว่าเราเล่นโหมด hardcore อยู่นี่ว่า เราต้องหาอาหาร โอเคนะครับ ขอตัดแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยเลยครับ เนื่องจากว่าต้องตัดอีกแล้วนะครับ จะเอาไม่ดีจะเอาพวก อาหารอะ มีปะ เหลืออีกนาน อันนี้อัดมา6นาที6นาที32วิ แถวนี้มีหมาเยอะจัง สมดุล ถ้าเราเปิดแสงนวลมันก็โอเคหน่อยนะ มัน ถ้าปิดมันก็มืดไปเลยอย่างเงี้ย มันไม่สวย ตรงนี้เราจะสร้างบ้านตรงไหนดียังไม่รู้เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องยุ่งกับเรื่องภาพ แสงนวลนะไม่ต้องหรอกมั้ง ไม่มีเลยนี่ก็หัวใจจัดเลยนะ บับเป็นฟาส มันคืออะไร เมล็ดโกโก้เหรอเนี่ย เอาเป็นว่าเรามาขุดบ้านแถวนี้อยู่กันก่อน อ่านมา9นาทีแล้ว เรามีมาเยอะมาก พอที่จะบอกว่าสร้างบ้านได้หลังๆเลย เราแบบใต้ยินไปก่อน เอ้ยลืมไป หมู หมูอุดอยู่ไหน โอ๊ย เรื่องของหมู วัว รอแล้ว แล้วก่อน เจ๋งหมู โซนดีโซนดี มา เฮ้ย มันก็เกิดใหม่อันแหละ อย่าลืมบ้านอยู่ในป่าดงดิบ เฮ้ยมีถ้ำด้วยเนี่ย โอเค มันจะเผาแล้ว เอาเนื้อไปเผาให้หมด จงมันเถอะ เร็ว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 เดี๋ยวตายแล้ว หมดแล้ว ปิดเฮ้ยปิดมันก็ไอ้นั่นเดียว รอก่อน เร็วเนื้อสเต็ก ข้าจะเอาที่ใส่ลงไป เอามา11 นาทีแล้ว11 นาที53 วิ เนยจะรอดไหม เยี่ยม เอานี้สั่งไปแทนเฮ้ย อย่าหมดดิ3ก็พอ5เลยก็ได้ พอดีงกทาน หมดยัง โอเครู้เรื่องละ อ้าว ลืมอีก งง โอเค เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ โอเค ยังไม่ได้ทำกล่องเลย นี่คือกล่อง ของข้า แป๊บนะครับ โอเคนะผมขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังมืดอยู่ โอเค ต่อเลยดีกว่า ทำไมถึงผมต้องหยุดบ่อยๆนะ เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่า มันอาจจะแค่2นาที3นาทีแล้วครับ เพราะว่า แม่ใช้นะครับ ก็แม่เรียกไปใช้งาน อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ยังเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอัดมา15นาทีแล้วนะครับ นานมากแล้ว โอเค ผมอัดนานเกินไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไอ้นั่น จะบอกยังไงเดี๋ยวประมาณว่า คันหูเลย เดี๋ยวประมาณว่า มันจะอัพนานที่สุดในโลกเลยนะครับ เราก็เลยยิ่งเน็ตบ้านไม่แรงอยู่มัน เดี๋ยวมันก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่นะครับ เล่นทีนี่ลืมไหมครับ PE เลยเนี่ย ไม่ได้แคสมานานแล้วอะไม่ได้แต่ว่าลืมไปเลยอะ ตอนนี้ก็เราระหว่างไหมครับ PE นะครับกำลังพัฒนาให้เป็น 0.9.0 อยู่นะครับ 0.9.1 อะ ถ้าผมรู้เลยว่าถ้ามัน 0.9.1 เมื่อไหร่ เฮ้ยมันเสียงอะไรอะ หลอนหลอนมันคือเสียงอะไร ขับดาบรอเลยเนี่ย ไป เฮ้ย มันคือเสียงอะไร นี่หลอนหลอนหลอนพูดถึงเรื่องherobrineก็หลอน ไม่ไหวแล้ว เข้าก่อน โอ้ย สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ